เริ่มแล้วกับงานAUMAUM ครั้งที่ 2 บอกเลยว่าเป็นงานที่ mass สุดๆในตอนนี้ ยกทัพดาราและรวมของอร่อยจากร้านเด็ดร้านดัง ที่แม่อ้ำคนสวยของเราคัดมาให้เลือกฟินทั้งหมดนี้กันแบบจัดเต็ม เรียกว่าเดินกินกันจนสลบก็ยังไม่ครบทุกร้านแน่นอน
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาตะลุยงานAUMAUM พิกัด CentralLadprao ชั้น 1บอกเลยว่างานจัดใหญ่และคนมากันเยอะมาก เริ่มเลยกับร้านกุ้ยช่ายมหานคร นอกจากกุ้ยช่ายและบ้าจ่างจะอร่อยแล้ว เจ้าของร้านคือเอหวานมากใครอยากท้าโดนสเต็ปกับน้องซัน แวะมาหาน้องได้ที่บูธเลย น้องน่ารัก entertain เก่งสุดๆ
อีกร้านที่อยากแนะนำสายหวานให้แวะ นี่เลยขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไส้ทะลัก by ขนมน้องเมจิทำกันแบบสดใหม่ร้อนๆ มีทั้งไส้มะพร้าวอ่อนข้าวโพดฟักทอง น้ำมะพร้าวแท้ๆปั่นของเขาก็อร่อยมากด้วยนะ แวะมาเลยรับรองไม่ผิดหวัง
ต่อมากับร้านเจ๊แมนก๋วยเตี๋ยวคุกราคาดีแค่กล่องละ 29 เอง ยิ่งจะซื้อ 4 กล่องจ่ายแค่ 1 ใบแดงถูกไปอีกก๋วยเตี๋ยวคือรสชาติอร่อยเข้มข้นใช้ได้ บอกเลยว่าเจ๊แมนก็ทำถึง
ถ้าเดินนานๆแล้วหิวน้ำต้องมาจัดน้ำลำไยร้านนี้ด่วนๆเขาเป็นแบบ refill ด้วยนะ จ่ายแค่ 60 เองอะแกลำไยคือใส่ให้แบบไม่กักเติมได้จนกว่าจะอิ่มบอกเลยว่าโคตรจะคุ้ม แล้วรสชาตินี่คือเลิศเลยนะ หอมหวานกำลังดีดื่มแล้วสดชื่นมาก อีกร้านที่น่าลองกับร้านยายลี่ เป็นน้ำพริกพม่าสูตรคุณยายน้องลี่แฟนคุณชินชินวุฒิเขามีให้ชิมก่อนซื้อกันด้วยนะมีหลายแบบเลย ใครชอบรสชาติไหนก็จัดกลับบ้านกันได้4ห่อ300 เท่านั้น
รอแม่อ้ำเมื่อไหร่แม่อ้ำจะมาแถวยาวมากทุกคน
และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง แม่อ้ำคนสวยของเรามาเปิดงานแล้ว คือสวยตะโกนมาก
แฟนผมเขาได้เจอนางเอกในดวงใจ ภารกิจนาง complete แล้วครับวันนี้ และภายในงานยังมีร้านอร่อย ให้เลือกช็อปเลือกชิมกันอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นร้านครัวบ้านเอของพี่เอสุปชัยมีไก่ฉีกของเอมิลี่ ร้านของดีเจมะตูม เรียกว่างานนี้รวมร้านอร่อยมาให้แล้วทั่วสารทิศแบบไม่ต้องไปตามหาแต่ละที่ให้เหนื่อย งานมีตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับ
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย